รู้หนึ่งรู้สองก็จากแม่สองค่ะเคี่ยวเข็น
ค่ะ ค่ะ แล้วไอ้ตัวรู้หนึ่งรู้สองเนี่ยเข้ามาแล้ว อ่า ได้เปลี่ยนชีวิตยังไงบ้างคะ
อ๋อเปลี่ยนมากเลยค่ะ
ค่ะ ยังไงคะ
เราจะเห็นค่ะตัวรู้หนึ่งเราก็สมมติว่าเราก็สมมติขึ้นมาว่าเป็นตัวหนึ่งเนี่ยเป็นตัวที่ทำให้เราทุกข์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็คือ
ปรุงแต่ง
การใช้ชีวิตที่มัน
ค่ะ
คิดถึงเรื่องนั้นเรื่องนี้ที่มันทุกข์อ่ะเราก็เปรียบเสมือนตัวรู้หนึ่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตัวรู้หนึ่งนี่มันทุกข์และแม่สองก็จะสอนว่าเราต้องมาอยู่ที่สองก็คือการที่เราจะไม่เอาตัวทุกข์นั้นน่ะ
มาคิด
ไม่ให้ค่ากับความทุกข์หรือความ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ความสุขหรือความทุกข์อะไรเราไม่ให้ค่า
ค่ะ
กับตัวนี้เราก็ต้องมากระโดดมาอยู่ที่รู้สอง
ค่ะ ค่ะ พอเห็นรู้สองแล้วจิตสงบไหมคะ
เราก็สมมติค่ะ
มันมีความสงบความนิ่งอยู่ในรู้สองไหมคะ
มีค่ะพอเราก็ไม่รู้ความหมายของรู้หนึ่งรู้สองแต่เรารู้แต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งเนี่ยทำให้เรา
หนักเหนื่อย
ชีวิตประจำวันที่เราทุกข์แต่ถ้าสองเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราก็คือความหมายของการที่เราจะไม่เอาความทุกข์นั้นเราต้องมาอยู่ที่รู้สองให้อยู่ที่ความสงบนิ่ง
ความว่างความสงบ
และไม่ให้
ค่ะ
ความว่างความสงบ
ค่ะ ค่ะ
ความไม่มีอัตตาตัวตน
ค่ะ
มันไม่เป็นฉันแล้วไม่เป็นตัวเราไม่มีตัวเราแล้วเราก็อยู่ในตัวรู้สอง
ไม่มีเรา อ่า ค่ะ ค่ะ
แล้วเราก็จะรู้ว่าตัวหนึ่งเนี่ยมันทำให้เราทุกข์เราก็ข้ามมาอยู่ที่ตัวรู้สองก็คือเราไม่มีอัตตา
ค่ะ ค่ะ
ฉันเป็นฉันฉันทำไมฉันก็ไม่มีตัวนี้มันก็จะ
จากตัวนี้ถ้าเกิดเทียบกับชีวิตประจำวันของคุณอ้อยแล้ว
จะ
คุณอ้อยนี่ เอ่อ เปลี่ยนชีวิตยังไงคะ รู้สอง พอเรารู้หนึ่งรู้สอง หรือว่าเรามีสมาธิอยู่กับตัวเองแล้วมันเปลี่ยนชีวิตไหมคะ จากเริ่มน้อยลงไหมคะ การโกรธ การโมโห หรือว่าการคุยอะไรที่แบบเนี้ย
ไม่น้อยเปลี่ยนมาก
อ๋อ ค่ะ
เปลี่ยนมากค่ะเพราะว่าปุ๊บหนึ่งนะเราจะโกรธว่าว่าเออทำไมตัวตัวตนอัตตาเราเกิดแล้วคือรู้หนึ่ง
ค่ะ
เราก็จะมีความรู้เห็นตัวหนึ่งว่าอ๋อเราจะเริ่มทุกข์แล้วเราจะเอาเหรอความทุกข์นี้เราไม่เอาเราไม่เอาเราก็ต้องไม่มีตัวอัตตาตัวตน
ค่ะ
ก็รีบมาอยู่ตัวสอง
ค่ะ
พอเปลี่ยนเป็นตัวสองปุ๊บ
ค่ะ
ตัวอัตราเนี่ยเราไม่เอามันก็ไม่เกิดทุกข์
ค่ะ
ไม่ไม่ถามเหตุผลไม่ให้ค่าไม่ทำไม
ค่ะ
ไม่ให้ค่าตัวเองค่ะ
ค่ะ
ถ้าเราให้ค่าตัวเองทุกอย่างว่าเรามีค่าแล้วเรามีอัตตาตัวตนเราก็ ก็ทุกข์เราก็จะถามว่าทำไมอยู่นั่นน่ะ
ค่ะ
ไอตัวสองที่ทำให้เราพ้นคำว่าทำไม
ค่ะ
ค่ะ
ถูกต้องมากเลย เพราะว่าทุกข์ลดอะอย่างน้อยๆก็เห็นตัวเองนะทุกข์ลดไปมหาศาลเลย
อ๋อค่ะ
และความเกี่ยวข้องผูกพันมันก็เบาบาง
ค่ะ
แสดงว่า
ค่ะ
การปฏิบัติ ของคุณอ้อยก้าวหน้าขึ้นเยอะเลย
ค่ะ
สาธุด้วยนะ
สาธุค่ะ
ถูกต้องไม่มีที่ติเลยนะคะสาธุ
ค่ะ